เจอกันอีกแล้วครับมาทำโจทย์ก่อนนอนอีกสักข้อนะครับ โจทย์ในข้อนี้ให้เราหารากที่ 3 ของลบ2บวก2 square root 3i นะครับก่อนเรามาทำโจทย์เรามาดูทฤษฎีบทนี้กันก่อน ก็คือเขากล่าวถึงจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปเชิงขั้วนะครับ ทีนี้จำนวนเชิงซ้อนอยู่รูปเชิงขั้วนะครับ จะมีรากที่ n ทั้งหมด n รากที่แตกต่างกัน โดยมีสูตรดังในกรอบสีส้มตรงนี้เลยนะครับ คราวนี้มันจะมีรากที่แตกต่างกันในรากนะครับ เมื่อเราแทนค่า k นะครับ ตั้งแต่ 0 1 2 จนถึงตัวที่ n ลบ1ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะใช้สูตรในการทำโจทย์ข้อนี้ เราต้องมาเปลี่ยนตัวนี้เป็นเชิงขั้วก่อนนะครับ นะครับ เปลี่ยนเชิงขั้วเราต้องหา r นะครับ <coughs> r เท่ากับ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2ในที่นี้ a ของเราคือลบ2แล้วก็ b คือ2 square root 3นะครับ จะได้ว่า r เท่ากับ square root ของลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก2 square root 3ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ จะได้ว่า r เท่ากับ square root ของ4บวก12 r ของเราก็จะเท่ากับ square root 16นะครับ ถอด square root จะได้ r มีค่าเท่ากับ4นั่นเอง ได้ r เท่ากับ4นะครับ ต่อไปเราต้องมาหาเซตานะครับ จากความสัมพันธ์ของตัว tan เซตาเท่ากับ b ส่วน a นะครับ จะได้ว่า tan เซตาจะเท่ากับ2 square root 3ส่วนลบ2นะครับ ทีนี้ เนื่องจากตรงนี้นะครับตัว a ของเราเป็นลบนะครับ ตัว b เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ วาดกราฟนะครับ ตัว a เป็นลบแสดง a เป็นลบ b เป็นบวก แสดงว่ามันอยู่ในจตุภาคที่ 2นะครับ อยู่ตรงนี้ ลบบวก เมื่อเราตัดทอนกันแล้วนะครับแทนเซตาจะมีค่าเท่ากับลบ square root 3ให้เราไปหาเลยครับว่าแทน square root 3แทนอะไรได้ square root 3ไปหาค่ามุมนะครับ แทนที่ได้ square root 3ก็คือ 60 องศา หรือคิดเป็น พายส่วน 3 นั่นเอง มันคือพายส่วน 3 นะครับ ในจตุภาคที่ 1 แต่ทีนี้เนื่องจาก ตัว a ของเราเป็นลบนะครับ แล้วก็ตัว b เป็นบวก มันอยู่ในจตุภาคที่ 2 ดังนั้น <coughs> ตัวเซตาของเราต้องเป็นมุมในจตุภาคที่ 2 ด้วย ซึ่งมันก็คือ 2 พายส่วน 3 นั่นเอง เราจะได้ว่า เจ้าลบ2ลบ2 square root 3i เนี่ย เมื่อเขียนในรูปเชิงขั้วมันคือ 4 คูณกับ cos 2 พายส่วน 3 บวก i sin 2 พายส่วน 3 <coughs> เมื่อเราเขียนให้อยู่ในรูปเชิงขั้วได้แล้วใช่ไหมครับเราก็มาใช้สูตรใน กรอบนี้ได้เลยนะครับ เราให้ z เนี่ยเป็น รากที่ 3 นะครับ ของ ลบ2บวก2 square root 3i จะได้ว่า z ของเราก็จะเท่ากับ รากที่ 3 ของ 4 คูณกับ cos 2 พายส่วน 3 นะครับ บวก 2k พาย ทั้งหมดหารด้วย 3 บวก i sin 2 พายส่วน 3 บวก 2k พาย หารด้วย 3ทีนี้มาเทียบกับสูตรของเราในกรอบตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเราหารากที่ 3 ดังนั้นตรงตัว n ตรงนี้ก็คือเราแทนด้วย 3 หมดเลยนะครับ แทนด้วย 3 แล้วก็ตรงเซตาตรงนี้ก็คือแทนด้วยค่าเซตาที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับ ก็คือ2พายส่วน3และสำคัญเราต้องมาระบุค่า k ของเราด้วยนะครับ เนื่องจากหารากที่ 3 ดังนั้น เจ้า k ของเราเนี่ยครับก็จะเป็น 0 1 แล้วก็ 2 นั่นเองครับ ต่อไปเราจะแทนค่า k ด้วย 0 1 2 นะครับ ทีนี้เพื่อเป็นการง่ายในการแทนค่า k นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตรงค่ามุมตรงนี้ครับ มาคิดก่อน มาทดก่อนนะครับทด แยกทดนะครับ ทดนะครับ2พายส่วน3บวกกับ 2k พายหารด้วย3นะครับ มันก็คือ2พายส่วน3นะครับ บวกกับ 6k พายส่วน3นั่นเอง เนื่องจากตัว 2k พายตรงนี้ครับ มันมีส่วนเป็น1ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเราต้องทำส่วนให้เท่ากัน ก็คือเราต้องคูณ3ทั้งเศษและส่วนเข้าไป ทีนี้ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือทั้งหมดเนี้ยหารด้วย3เนื่องจากส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเศษมาบวกกันได้เลย มันก็จะได้เท่ากับ2พายบวกกับ 6k พายส่วน3นะครับ หารด้วย3เนื่องจากมันเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนแบบนี้นะครับเราก็3กับ3เนี่ยมาคูณกันได้เลยนะครับก็กลายเป็น2พายบวก 6k พายส่วน9ทีนี้ตรงนี้บรรทัดนี้มันมาได้ยังไงบรรทัดนี้นะครับถ้าใครตามไม่ทันเมื่อกี้ มันก็คือ2พายบวกกับ 6k พายส่วน3นะครับตรงนี้จาก3ที่หารอยู่ก็เปลี่ยนเป็นคูณ แล้วเราก็กลับเศษเป็นส่วนนั่นเองเราจะได้ตรงนี้เมื่อเราจัดรูปแล้วจะได้เท่ากับ2พายบวก k พายส่วน9นะครับทีนี้เราก็มาแทนค่า k ครับถ้าเราแทน k เท่ากับ0นะครับจะได้ว่า2ส่วน3บวก 2k พายแทนค่า k กับ0นะครับมันจะมีค่าเท่ากับ2พายบวกกับ6คูณ0คูณพายส่วน9มันก็คือ2พายส่วน9แต่ถ้า k เท่ากับ1 ตรงนี้ขออนุญาตคัดลอกนะครับขี้เกียจเขียนละ วาง ปึ๊บ ก็จะมีค่าเท่ากับ2พาย บวกกับ6คูณกับ1คูณกับพาย แล้วก็หารด้วย9นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ8พายส่วน9และถ้าเราแทนค่า k เท่ากับ2มันก็จะได้เท่ากับ2พายบวกกับ6คูณ2คูณพาย แล้วก็หารด้วย9ก็จะเท่ากับ14พาย ส่วน9อันนี้เราทดไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปหารากที่3กันเลย สมมุติว่าเราแทน k เท่ากับ0นะครับ เราจะได้ z1 ของเรา จะเท่ากับรากที่3ของ4นะครับคูณ cos ตัวแรกเมื่อเราแทน k เท่ากับ0แล้วก็2พายส่วน9เนี่ย มาแทนเลยก็คือ cos 2พายส่วน9บวก i sin 2พายส่วน9แต่ถ้า k ของเราเท่ากับ1 z 2ก็จะเท่ากับ รากที่3ของ 4คูณกับ cos k เท่ากับ1เมื่อกี้ได้เป็น8พายส่วน9นะครับก็จะกลายเป็น cos 8พาย ส่วน9บวก i sin 8พายส่วน9แล้วก็ตัวสุดท้ายเมื่อ k เท่ากับ2จะได้ z 3เท่ากับรากที่3ของ4ทีนี้ไปดูที่ k เท่ากับ2มันคือ14พายส่วน9ใช่ไหมครับมันก็คูณกับ cos 14พายส่วน9บวก i sin 14พายส่วน9เรียบร้อยแล้วครับในการหารากที่3